ท่านนายกครับจนถึงขณะนี้นี่นะครับที่เทศบาลเมืองน่านของเขาสถานการณ์น้ำเป็นจะได้ประล่ำครับในช่วงเวลานี้เลยครับ
ที่สถานีวัดระดับน้ำ เอ็น หนึ่ง ที่กาดแหลงเนี่ย ขณะนี้นะครับขณะนี้น้ำเกินระดับ แช่มของแช่มตลอดกาล ปีสี่เก้าไปสามเซนสามเซนแล้วครับ นะครับในซึ่งแน่นอนก็หมายความว่ายังบ่ได้ยุดเดีย มีโอกาสที่จะล้นผนังกั้นน้ำนี้เข้ามาได้ นะครับเพราะว่าที่บ้านผักขวาง เอ็น หกสิบสี่ ยังมี ระดับน้ำที่สูงขึ้นยังมีนัยสำคัญซึ่งมีผลโดยตรงต่อมวลน้ำที่จะต้องไหลมาผ่าน N อันสถานี เอ็น หนึ่ง ที่ในเวียงนี้ครับ
มาตรการการดูแลการพอพี่น้องประชาชนตอนเนี้ยดูแลกันจะได้ประล่ำโดยเฉพาะชุมชนที่หลายพื้นที่มีน้ำขึ้นไปแล้วเนี่ยครับ
สิ่งที่เขาบ่สามารถที่จะไปแจกเขาได้ทุกบ้านทุกคน แน่นอนที่สุดก็คือเขาได้ เตือนภัยนะครับเตือนภัยตั้งแต่วันวา วันวาตั้งแต่ตอนช่วงบ่ายนะครับซึ่งแน่นอนที่สุดน้ำจะมาเข้าตอนดึก หลายคนก็ได้เตรียมข้าวปลาอาหารแล้วได้เก็บครัวแล้วเก็บของแล้วนะครับ สิ่งที่เป็นห่วงใยก็คืออ่าช่วงนี้เนี่ยน้ำมันก็จะขึ้นโดยการเฮาสูบ น้ำออกเพื่อให้มีเวลาพอสำหรับการเก็บของ นะครับและสามารถที่จะไปซื้อของไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อหรือตลาดนะครับและหลังจากนี้ไปเนี่ยน้ำก็จะเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆเขาก็จะสูบแข่งกับมันนะครับจนกว่ามันจะลดระดับลงพอมันลดระดับลงถึงขนาดที่เขาปล่อยน้ำได้แล้วเขาก็จะเปิดประตูเพื่อให้น้ำระบาย นะครับแต่แน่นอนที่สุดเครื่องสูบน้ำจำนวนแปดตัวนะครับ รอบตลอดแนวฝั่งฝั่งตลิ่งเนี่ยได้สูบตลอดหมดทั้งสามทั้งแปดเครื่องไม่ได้หยุดเลยครับ
สิ่งที่อยากจะบอกพี่น้องประชาชนนับต่อจากนี้ไปครับการคาดการณ์สถานการณ์น้ำนับจากนี้ไปในช่วงบ่ายช่วงแลงจะเป็นจะได้ผมครับท่านนายก
ผมว่ามันจะขึ้นมาแหมสักประมาณสักสองสามชั่วโมง และหลังจากนั้น หลังจากนั้นมันจะ ทรงตัวอยู่พอทรงตัวปั๊บเนี่ยก็จะเริ่มลดระดับลงอันนี้คือหัวใจสำคัญนะครับและผมเชื่อว่าระดับน้ำขนาดนี้เนี่ยนะครับยังอยู่ในกำแพงด้านกำแพงเนี่ยยังยังสูงกว่าเต้า นะครับและเขาก็เชื่อว่าน้ำตีในกำแพงเนี่ยมันก็มีหูรูรั่วหลายรูนะครับและเกินความสามารถที่จะป้องกันแต่เขาก็ใช้วิธีการสูบออกนะครับสูบออกทุกเครื่องเลย ซึ่งจะช่วย ลดความรุนแรง ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับปีสี่เก้าเนี่ยเขาบ่มีผนังกั้นน้ำเขามีเครื่องสูบก็ก่อให้เกิดความเสียหายค่อนข้างรุนแรงและการระบบการแจ้งเตือนก็แจ้งเตือนไว้ลาจ้าบ่ทันการแต่ปัจจุบันนี้เขาแจ้งเตือนก่อนถึงสิบห้าชั่วโมงครับ